พ้อกันอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ กินเที่ยวเลี้ยวเลาะพี่น้องมื้อนี้โต้ลมหนาวโอ้อากาศหนาวครับพี่น้องบ้านเฮาก็ได้ สิบสาม องศา สิบสี่ สิบห้า องศาบ่ธรรมดาครับเป็นเยือกน้ำแข็งพู้นเด้พี่น้องเอ้ยหนาวๆจังซี่เนาะพี่น้องเนาะมันก็ต้องมีแนวแก้แนวถอนเนาะข้างกองฟอกกองไฟไปจังซั่นเด้กองฟืนกองไฟเฮาไปจังซั่นเด้อน้องพี่น้องเนาะมันจังสิแม่นเนาะโต้ลมหนาวแหมเฮาต้องเฮ็ดให้ร่างกายเฮาอบอุ่นเด้ยามหนาวๆพี่น้องเอ้ยรักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้องช่วงหนาวๆนี่เนาะครับเนาะวันนี้ครับกินเที่ยวเลี้ยวเลาะครับพี่น้องสิพาพี่น้องโต้ลมหนาวกับสิไปขางไฟอุ่นๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไฟอุ่นๆคือเก่ามื้อนี้พี่น้องสิพาพี่น้องนี่ไปเที่ยวน้ำตกถ้ำเสือเด้อพี่น้องมื้อนี้ไปเที่ยวน้ำตกถ้ำเสือว่ามันมันอยู่ไสไปยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวตามขาน้อยไปเดี๋ยวขาน้อยสิพาไปนะครับนี่แหละครับน้ำตกถ้ำเสือพี่น้องของพี่อันของขาน้อยก็ได้นะครับมื้อนี้สิพามาโต้ลมหนาวอบอุ่นร่างกายจักหน้อยนะครับเอาได้เนื้อได้หยังมาพี่น้องนี่ล่ะอันนี้เป็นโครงกระดูกหมูพี่น้องมาหมักมาหยังสิพาพี่น้องไปย่างนะครับไปย่างอุ่นๆนะครับย่างร้อนๆนะครับโต้ลมหนาวไปเบิ่งถ้ำเสือนำเด้อพี่น้องเด้อน้ำตกถ้ำเสือมันอยู่ไสไปยังใดเดี๋ยวขาน้อยสิพาไปเบิ่งนะครับอันนี้มันเป็นกระดูกหมูพี่น้องนี่เป็นกระดูกหมูเป็นกระดูกหมูเอามาหมักเนาะพี่น้องหมักดีๆสิพาพี่น้องไปย่างนี่แหละพี่น้องน้ำตกถ้ำเสือครับบ่อยู่ไกลเด้พี่น้องบ่ได้เสียค่ารถครับเออคำว่าน้ำตกถ้ำเสือเฮานี่จะเป็นง่ายคักนะครับนี่เนื้อเสือเด้อพี่น้องเนื้อเสือฮ้องไห้เด้ออีสานบ้านเฮาสิฮู้จักดีนะครับนี่แหละเนื้อติดมันเนื้อเสือนะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องนี่มาเฮ็ดน้ำตกพี่น้องความหมายนั่นน่ะสิเฮ็ดน้ำตกเสือฮ้องไห้ให้พี่น้องกินแซ่บๆเด้มื้อนี้กับย่างหมูนะครับย่างโครงกระดูกหมูนำนะครับมื้อนี้เป็นอาหารอบอุ่นร่างกายพี่น้องอากาศมันหนาวพี่น้องนี่นะครับเตรียมอุปกรณ์เตรียมหยังไว้เรียบร้อยเบิดทุกอย่างเลยพี่น้องนี่แหละครับติดฟืนค่ำเลยพี่น้องมืดแล้วนะครับค่ำนะครับติดฟืนติดไฟเพราะมีแสงสว่างอย่างน้อยนะครับยุคไกลเตาไฟบ่ได้พี่น้องมันหนาวนะครับอากาศหนาวอีหลีนะครับลมเย็นสวยสวยมากพุ่นแหละพี่น้องนี่แหละครับให้พี่น้องได้เบิ่งแน่นอนแน่มื้อนี้เอายาวๆไปเลยพี่น้องมื้อนี้เอาแบบเรียวๆไปเลยเฮาง่ายๆพี่น้องอีสานพื้นบ้านเฮาง่ายๆเลยติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องว่าสิพาพี่น้องเฮ็ดแบบใดนะครับเฮ็ดพี่น้องให้พี่น้องเฮ็ดอ่าเฮ็ดสู่พี่น้องกินแบบใดนะครับติดตามไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อมีอุปกรณ์แบบใดแน่อันใดอันใดแน่นะครับผมห่วยอันนี้มันอุปกรณ์คือกันอันนี้น้ำลำไยเด้อพี่น้องครับเฮาก็ต้องมีน้ำลำไยไปนำ <laughs> พี่น้องพี่ผู้ผู้ใดมักน้ำลำไยเด้อกินก็กินอ่ากินแก้มมันนี่ไปนำนะครับบ่มีพิษมีภัยดอกพี่น้องน้ำลำไยนะครับนั่นว่าแม่นแอลกอฮอล์เนาะนี่แหละพี่น้องเตาฮ้อนๆแล้วพี่น้องอย่าหนีออกจากเตาเด้อมันเย็นเออเตาฮ้อนๆแล้วพี่น้องเอาเนื้อเสือขึ้นไปย่างก่อนเลยพี่น้องอันดับแรกนะครับนี่แหละครับเนื้อเสือขึ้นไปย่างเพื่อเฮาสิมาหั่นเนาะพี่น้องเนาะบัดที่นี่นี่ย่างไปพร้อมกันโลดพี่น้องมันสิได้กินพร้อมๆกันนั่นแหละครับ นี่นะครับโครงกระดูกหมูอัดลงไปเอามันเต็มท่อรถนั่นสุดยอดนี่แหละครับโอ้ยแต่เห็นก็เป็นตะยะเป็นตาแซ่บแล้วพี่น้องย่างเป็นตาแซ่บครับพี่น้องเบิ่งนี่เฮ้ยนี่แหละครับเขาเอิ้นโต้ลมหนาวพี่น้องลมเย็นๆนะครับโต้ลมหนาวไปนำอุ้ยคักนะครับบรรยากาศเอาบรรยากาศไปนำเด้อพี่น้องอีสานบ้านเฮานะครับนี่แหละครับเฮาก็ย่างเนื้อย่างหยังไว้เนาะพี่น้องเนาะเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์แหละครับบักพริกน้ำปูน้ำปลาก็ว่ากันไปเออผงนอกผงนัวเตรียมแมงเข้าคอเข้าครัวเตรียมนี่สงสัยสิเฮ็ดแจ่วแล้วนี่แม่นบ่หัวหน้า <laughs> หัวหน้าเพิ่นสิเฮ็ดแจ่วครับผมนี่นี่นะครับเพิ่นเริ่มเฮ็ดแจ่วเด้เฮ็ดหยังคือกันล่ะพี่น้องอีสานบ้านเฮากินเนื้อกินหยังคือกันพี่น้องขาดบ่ได้คือแจ่วเนาะครับแจ่วนี่ขาดบ่ได้หรอกครับแล้วแต่ผู้ใดสิมักเด้อพี่น้องเฮ็ดแจ่วขมแจ่วส้มแจ่วหวานแจ่วหยังก็ว่ากันไปแต่สำหรับข้าน้อยแล้วนี่มักแจ่วขมเนาะอืมขาดบ่ได้ดอกพี่น้องกินเนื้อกับแจ่วขมนี่กินมาแต่ใดนี่แหละพี่น้องเตรียมอุปกรณ์เตรียมหยังโอ้ยอันนี้ข้าวคั่วนี่ก็บ่ธรรมดาเด้คั่วเองเด้อพี่น้องหอมหอมก็ยังว่าพูนนะพูนพูน <laughs> บ่แม่นหยังเด้มันแน่มันมันม่วนจังซี่นี่มันโอ้ยมันบ่แม่นมันกินหลายโพดบ่น้ำลำไยมันคือมันคือมันคือซักหน้าซักหลัง <laughs> ว่าแม่นว่าแม่นน้ำลำไยมันออกฤทธิ์ติห้วยน้ำลำไยร้านนี้คือดีแต่ว่าน้ำลำไยนี่เฮาก็หาซื้อได้ทั่วไปเด้อพี่น้องเด้อตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าหม้องเขาขายเครื่องดื่มเครื่องหยังล่ะครับมันก็สิมีขายอยู่หั่นล่ะในตู้ยังไปเรียกเอาโลดพี่น้องมีหลายยี่ห้อครับน้ำลำไยนี่ <laughs> นะครับเอาเฮ็ดแจ่วต่อพี่น้องเออเว้าม่วนหัวม่วนเด้อพี่น้องเฮาเด้อเฮาต้องเอาความม่วนความหยังเข้ามาเด้กินบรรยากาศพี่น้องบ่แม่นสิไปอื้อคืออื้อคือบ่ได้เด้ครับกินบรรยากาศเฮาก็ต้องม่วนไปนำอบอุ่นร่างกายนะครับเออกินเนื้อกินหยังมันก็ต้องมีแนวแก้แนวถอนนะครับโอ้ยอันมักอีดีกับบักสี่สิบพุ่นแล้วพี่น้องดาดคอดาดหยังก่อนเด้เออดาดท้องคอค้อนวาบวาบพุ่นแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย อันเฮ็ดหลายๆนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้องนี่อาศัยว่าสิใส่อันน้ำตกเสือนำซั่นเด้นี่พี่น้องมื้อนี้เฮ็ดแจ่วหลายนี่บ่เป็นหยังเด้เฮาสิเอาไปใส่น้ำตกนำนะครับเพราะว่ามันก็รสชาติเดียวกันนี่แหละครับเตรียมผักเตรียมหอมเตรียมผักชีพี่น้องเอ้ยอืมเฮาสิซอยใส่แจ่วใส่หยังก็ว่าไปเนาะพี่น้องพูนน่ะบ่ธรรมดาอย่าดึกหลายเลยล่ะอันลำไยลำไยนั่นน่ะบ่แม่นนั่นบ่ทันได้ซอยผักนี่บ่แม่นอันคั่วแก้วลำไยอีกแล้วบ่นี่ <laughs> คั่วหาแต่แก้วลำไย <laughs> เออน้ำลำไยนี่มันก็แซ่บเนาะพี่น้องธรรมดาโอ้ยพี่น้องเบิ่งแหน่เนื้อจังได๋ป๊าดโตพูดน่ะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งพูดน่ะเป็นตาแซ่บพี่น้องเป็นตาแซ่บโอ้ยเหลียงอุยหุยเลยพี่น้องกลับด้านกลับหยังขึ้นมาเมืองพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยกันพี่น้องเอ้ยแซ่บแน่นอนบ่ต้องห่วงการันตีเลยอันนี้ข้าน้อยบอกได้เลยว่าสิพาพี่น้องกินแซ่บๆเลยพี่น้องโต้ลมหนาวคักๆเบิ่งว่ามื้อนี้เนาะนี่แหละพี่น้องกันทาให้มันเนื้อมันสุกนะครับเฮาก็เฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังไปพร้อมพี่น้องเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังไปนำนะครับเอาซอยผักซอยหอมระวังมีดบาดมือเด้อกินน้ำลำไยหลาย <laughs> ตาลายเอามือเจ้าของเข้าไปนำเด้อวะนะเออค่อยๆเฮ็ดเออนะครับพุ่นน่ะซอยบักอย่างงามเด้เล็งพร้อมเด้ซอยผักก็ได้ย่านมันบ่งามย่านมันบ่แซ่บเนาะพุ่นแหล้ วคักคักคักมื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่งแบบเต็มอิ่มจุใจเลยพี่น้องเบิ่งไปพร้อมๆกันแล้วก็เออโต้ลมหนาวไปพร้อมๆกันเลยพี่น้องมันโอ้ยมันม่วนเด้พี่น้องยามจังซี่เนาะอากาศหนาวๆจังซี่จักหน่อยมันก็ร้อนแล้วพี่น้องนี่แหละคนเฮาก็มักแต่อากาศหนาวๆเออเพราะว่าได้แก้ได้ถอนไปได้อบอุ่นร่างกายเออดังฟอกดังฟืนดังไฟไปอยู่ใกล้เตาใกล้หยังอบอุ่นไปเด้พี่น้องเนาะนั่นเห็นบ่โอ้ยมันคือมาดูแต่น้ำลำไยแหมมันแม่นบ่ล่ะดินี่แหละพี่น้องบ่แม่นสิได้ใกล้สิได้ที่แล้วบ่นั่นบ่แม่นเนื้อได้ที่เด้คนแหมพี่น้องมันสิได้ที่แหม <laughs> เอาเว้าม่วนหัวม่วนเด้อพี่น้องเด้อเอออย่าไปซ่ากันแม่นบ่พี่น้องว่ามันก็ต้องมีความม่วนความซื่นล่ะมนุษย์เออนี่แหละครับเนี่ยเบกอีกแล้วโอ้ยเอามาเบิ่งพี่น้องเฮ็ดแจ่วนะพี่น้องเนาะอันนี้ใส่ผักใส่หยังไว้นะครับเพื่อเฮาสิจิ้มครับอันนี้ละกระดอกหมูกระดูกเออกระดูกโครงกระดูกหมูบัดใดโครงกระดูกหมูย่างนะครับเฮ็ดสีหลายๆจักหน่อยเพราะว่าเฮาสิเดี๋ยวไปใส่ไปใส่อิหยังก่อไปใส่น้ำตกถ้ำเสือเพิ่นเด้ตั้งชื่อให้เพิ่นว่าน้ำตกถ้ำเสือพาพี่น้องมาเที่ยวน้ำตกถ้ำเสือครับพี่น้องมื้อนี้บ่ต้องห่วงครับค่ารถบ่ได้เสียเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อนั่งเบิ่งอยู่หน้าจอนี่นะครับเอาทดสอบก่อนเฮ็ดแล้วต้องมีการทดสอบอีหยังคือกันล่ะพี่น้องบุยบ่ธรรมดาของน่ะมาคักพุ่นน่ะฮึ่นๆ <laughs> อันนู้นมันซักนี่มันหนาวคือมันหยังกันเด้เอาพี่น้องบัดทีนี้มาเบิ่งทางเตาพี่น้องโอ้ยคืองามคือหยังแต่ละพุ่นน่ะนี่แหละพี่น้องเฮ็ดน้ำตกนี่เฮาต้องเบิ่งเรื่อยๆเด้ออย่าให้มันไหม้เด้อพี่น้องเด้อย่างแบบว่าเพราะว่าแบบถ้าเกิดฝรั่งเขาเอิ้นสเต็กอะเนาะเป็นสเต็กนะพี่น้องแบบว่าเป็นสีออกแดงๆจักหน้อยหวานๆนะครับฝรั่งเพิ่นมักมากเลยพี่น้องกันสเต็กแบบนั้นนะสเต็กแบบบ่ค่อยสุกปานใดน่ะแหมเออแต่ว่าหั่นเนื้อออกเป็นสีแดงข้างในแต่ว่าข้างนอกมันเออสิออกเป็นกรอบๆเนาะฮะนั่นเพิ่นมักขนาดเด้ทางฝรั่งเพิ่นกินเห็นเพิ่นกินลองมาเฮ็ดเบิ่งนี่แหละพี่น้องว่าน้ำตกถ้ำเสือเฮานี่มันสิออกมาเป็นรูปแบบใดแต่ว่าที่แน่ๆนี่เห็นเข้าโค้งแล้วพี่น้องว่าจังได๋ก็แซ่บแน่นอนบ่ต้องห่วงนี่แหละพี่น้องลองมาเบิ่งนะครับน่าสิแล้วๆนะครับนี่พี่น้องมาเบิ่งนำกันครับนี่นะครับมันอ่าเนื้อเสือมันสิแซ่บคือมันติดมันตลอดพี่น้องนี่ข้างในมันสิออกแดงๆเด้อพี่น้องอย่าย่างให้มันสุกเด้อนี่นะครับมันสิแซ่บสิหวานนะครับเวลาเฮาไปเฮ็ดนี่แหละพี่น้องโอ้ได้ทีครับพี่น้องงามครับนี่นะพี่น้องย่างแบบนี้เด้อครับเด้อนี่ย่างแบบนี้ให้มันได้แบบนี้ให้มันได้สีแดงข้างในนะครับน้ำตกมันจังแซ่บพี่น้องนี่เป็นน้ำตกนี่แหละน้ำตกถ้ำเสือของขน้อยก็ได้น้ำตกถ้ำเสือนะครับสิพาพี่น้องกินแซ่บๆเบิ่งมื้อนี้นะครับโอ้ยผู้น่ะไฟก็ลุกบุ้มบั่มบุ้มบั่มไปนะ <laughs> เลยพี่น้องมันบรรยากาศดีคือหยังนี่เด้เออลมหนาวๆแบบนี้บ้านเฮาลองเบิ่งหั่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ตาแซ่บพี่น้องตาแซ่บอีหลีเฮากับพริกหมูพริกหยังไปนะพี่น้องเพราะว่าเฮาสิกินข้าวแลงกินหยังไปพร้อมๆกันพาพี่น้องกินข้าวแลงพร้อมๆกันเด้อมื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันพี่น้องค่ำแล้วพี่น้องเออค่ำแล้วนี่แหละพี่น้องชีวิตหลังเลิกงานนะครับเฮ็ดงานเมื่อยๆมานะครับเฮาก็อยากกินนั่นกินนี่แซ่บๆเด้พี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้เออแห่งอีสานบ้านเฮาแห่งได้กินจังซี่แล้วโอ้ยมันถือคิงขนาดเด้พี่น้องแม่นบ่ล่ะเอาพี่น้องสิพาพี่น้องปรุงแซ่บๆเบิ่งมันมีหยังแน่นะครับว่าเอามาเบิ่งพร้อมๆกันโลดเนาะพี่น้องเนาะแจ่วที่เฮาเฮ็ดไว้พี่น้องเอาใส่ลงไปโลดครับใส่มันสิหลายๆโลดมักรสจัดๆใส่ลงไปเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ไปเติมน้ำปูน้ำปลาที่หลังนี่นะครับใส่แจ่วลงไปโอ้ยน้ำตกถ้ำเสือเฮาคือคักแท้ล่ะแบบนี้แซ่บเลียมือบ่ต้องห่วงมีหยังก็ใส่ลงไปน้ำปลาใส่ลงไปนะครับเฮ็ดง่ายๆพี่น้องเฮ็ดไปนำกินไปนำพี่น้องกึบไปพร้อม ข้าวคั่วพี่น้องขาดบ่ได้ครับเพิ่มความหอมๆเลยอีสานบ้านเฮาขาดบ่ได้คือข้าวคั่วนี่แหละครับบักพริกใส่ลงไปนะครับอย่าใส่หลายเด้อหัวหน้ากินบ่ได้มันสิเผ็ดโอ้บ่เผ็ดดอกซ้ำนี่กำลังดีเหมือนแหละอืมโห้ยลงไปมีหยังแน่โห้ยลงไปนี่ผงนัวพี่น้องนิดนึงนะครับใส่ผงนัวลงไปได้ทีแล้วเด้พี่น้องนี่แบบนี้นี่แหละพี่น้องน้ำตกถ้ำเสือพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดสู่พี่น้องกินนะครับบักนาวเขาบีบลงไปพี่น้องมักสมก็ใส่หลายมักบ่สมก็ใส่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อบักนาวแพงแพงมื้อนี้ไปซื้อบักนาวพี่น้องหน่วยละแปดบาทแล้วนะครับขึ้นมาหน่วยละแปดแล้วเด้อพี่น้องก็ถือว่าแพงแพงในระดับหนึ่งอยู่ในช่วงนี้เนาะผักหอมผักซี่ที่เฮาซอยไว้เตรียมไว้นะครับมีผักแขวเลื่อยอิหยังก็ใส่ลงไปเด้อพี่น้องแซ่บๆโลดผู้ใดมักผักหยังก็ใส่ลงไปนะครับตามเอาตามเจ้าของมักเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสีสันออกมาพี่น้องบ่ต้องห่วงครับคันอีสานบ้านเฮานี่คันสีสันออกมาน่ากินแบบนี้บ่ต้องห่วงแซ่บแน่นอนพี่น้องล้านเปอร์เซ็นต์เลยรับประกันเลยขน้อยรับประกันนะครับแซ่บแน่นอนเอาบรรยากาศไปพร้อมเด้อพี่น้องมื้อนี้อืมพูดน่ะเอาสิลองให้พี่น้องเบิ่งฮึมเป็นจังไดบัดที่นี่ นี่แหละเฮ็ดแล้วก็ต้องมีการทดสอบเยี่ยมพุ่นน่ะ <laughs> หัวหน้าเพิ่นว่าเยี่ยมเพิ่นว่าใส่จานใส่จานใส่จานเลยเออใส่จานเลยอย่าสะรอซ่าอืมผู้หิวก็มีผู้ทาก็มีเออใส่ลงไปทีมงานบอกว่าทีมงานบอกว่าให้ขน้อยนี่แบบว่าเฝ้าๆตักแน่ว่าซั่นว่ามันน้ำลายไหลแล้วได้ผู้ลางคนว่าซั่นว่าโอ้บ่ยากแล้วแล้วพุ่นน่ะอืมเยี่ยมพุ่นน่ะหัวหน้าเพิ่นว่า <laughs> บ่ธรรมดาจากนั้นพี่น้องเขาก็โง่ขึ้นมาทางพี่ครับมันก็สิสุกไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องอืมเขาต้องกินเข้าไปพร้อมๆกันเอาลมโตลมหนาวค่อยๆย่างไฟอ่อนๆพี่น้องอย่าย่างไฟแห้งเด้อมันสิไหม้ก่อนสุกมันบ่แซ่บมันขมนี่แหละครับเบิ่งผักนะพี่น้องเขียวชะอุ่มพุ่นเด้อุ้ยบ่แม่นสิได้ทีเลยติหัวหน้าคือยังเลี้ยงสายลายคือแต่ละเฮ้ออืมอันนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ที่ว่าเฮาหมักไว้แล้วเฮามาย่างโลดพี่น้องแห่นเด้อพี่น้องแห่นดูกแห่นดูกนี่ได้เลี้ยฮอดมือเลยพี่น้องคันมันแซ่บบ่ต้องห่วงครับอากาศแบบนี้นี่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเลยอาหารมื้อนี้นะครับโต้ลมหนาวไปน้ำกันพี่น้องอาหารมื้อนี้โต้ลมหนาวไปน้ำกันนั่นก็คือย่างกระดูกหมูอ่อนเด้อพี่น้องย่างกระดูกหมูอ่อนกับอ่าน้ำตกถ้ำเสือนี่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งชัดๆกินไปน้ำกันพี่น้องสิกินข้าวแลงเด้อพี่บัดที่นี่พี่น้องเบิ่งนะครับนี่เทิงแจ่วเทิงผักครบองค์ประชุมนี่เขาเอิ้นครบองค์ประชุมพี่น้องบ่ต้องห่วงสงสัยราตรีนี้สิยาวไกลเพิ่นมาเด้เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะตีปีกความเพิ่นอาหารเพิ่นแล้วธรรมดาห้วยแก้วลำไยคือตั้งแต่อยู่ทั้งหน้าแต่คือบ่ออกเนี่ยเอาก็เป็นจังซั่นเนาะบัดทีนี้มันมันนั่นบรรยากาศมันพาไปคือจังไดเนาะเอาบรรยากาศม่วนๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กินข้าวแลงนำกันเด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับเอาแบบเรียวๆเลยพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาเบิ่งการอ่าไปเที่ยวน้ำตกถ้ำเสือนะครับมาย่างกระดูกหมูหยังก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเด้อพี่น้องสิพาพี่น้องเฮ็ดหยังนะครับไปเที่ยวเลี้ยวเลาะใส่นะพี่น้องติดตามเด้อคลิปนี้นะครับขน่อยก็สิขอตัวไปก่อนรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องช่วงหน้าหนาวเด้อพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆครับ